คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันข้อมูลและเนื้อหาที่น่าสนใจ ไม่ได้มาขายของหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเราไปชมกันดีกว่าครับ ไป เอาละครับผมวันนี้ผมมีรถมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมเจ้าของเขาโพสต์ขายนะครับเป็น Honda Civic EK นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับแต่ของแต่งนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ ตัวรถนะครับขายราคาอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับเหยียบแสนนะครับแต่ผมมองว่ารถคันนี้นะครับของแต่งล้นๆนะครับรถจบนะครับเจ้าของทำมาดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปตามโพสต์ได้เลยนะครับผม อ่าและนี่ครับเป็นตัวรถนะครับผมไม่รู้นะครับว่ามันคือสีเทาอะไรนะครับผมจะเรียกมันว่าสีเทาดำแล้วกันนะครับ ตัวรถนี่นะครับค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็คือ แต่งมาค่อนข้างจบเลยนะครับจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับทุกอย่างลงตัวนะครับ ถือว่า perfect นะครับทุกอย่างถือว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับรถคันนี้นะครับทุกอย่างทำมาจบนะครับขับอย่างเดียวหล่อๆนะครับถ้าซื้อไปนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ผมจะทิ้งโพสต์นะครับของเจ้าของรถไว้ท้ายคลิปอีกทีนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นตัวรถนะครับ คือด้านนอกเนี่ยผมดูนะครับคือสวยมากนะครับตัวผมเองก็ชอบเลยนะครับอ่านะครับเนี่ยดูเด็จัดทรงมาสวยนะครับ คือเอาไปเนี่ยเอาไปขับเนี่ยคือหล่อซื้อไปขับเนี่ยหล่อแน่นอนนะครับผมมั่นใจนะครับแล้วก็ ต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผมมาพูดอย่างนี้นะครับผมกลัวเพื่อนๆรำคาญผมเพราะว่าจะทำคลิป อ่าที่เป็นเสียงดนตรีเฉยๆแล้วก็มีรถมีภาพรถประกอบไปนะครับเอาเป็นว่านะครับก็อย่าลืมฝากมาติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะเอารถอะไรมาลงก็มาดูกันอีกครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีแต่รถราคาแพงนะครับแพงแต่ว่าสวยมากนะครับจบก็คือสภาพจบๆเลยนะครับ อ่าและที่สำคัญนะครับ ผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีงบมาทำรถผมนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันละกันเนาะนะครับก็ชมรถไปแล้วก็ฟังผมบ่นไปอย่างเงี้ยครับ <laughs> จะได้ไม่เบื่อกันนะครับผม นี่สวยเลยนะครับรถคันนี้ถือว่าสวยมากเลยนะครับ สวยมากๆผมยังชอบแต่ว่าเงินยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ยังมีไม่กี่หมื่นนะครับเราไม่สามารถซื้อได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมจะปล่อยเพื่อนๆชมรถไปแล้วกันนะครับแล้วก็ คลิปนี้ผมขอไปก่อนครับบ๊ายบาย